การสำรวจเกาะราบในตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีพื้นที่ทั้งหมด 402.7 ไร่เตรียมประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติขนอมหมู่เกาะทะเลใต้และในปี 2551 พบที่ดินบนเกาะ 185 ไร่มีการครอบครองถูกต้องเพราะว่าใช้ประโยชน์อยู่จริงก่อนปี 2541 ค่ะทำให้ยังเหลือผืนป่าเหลืออีก 373.46 ไร่เตรียมประกาศเป็นอุทยานจนปี 2567 มีการสำรวจอีกครั้งคราวนี้กลับพบว่าผืนป่าทั้งหมดออกเอกสารสิทธิ์หมดแล้วแยกเป็นการออกโฉนดสมบูรณ์ 33 แปลงแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอีก 20 แปลงมีเพียงพื้นที่ปลายแหลมของเกาะด้านทิศตะวันตกอีก 5 ไร่เศษที่ยังไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์ปัจจุบันพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้มีชุมชนพักอาศัยอยู่แล้วค่ะโดยพบว่ามีผู้ประกอบการที่มีการปลูกสร้างที่พักชั่วคราวบริเวณปลายเกาะสอบถามผู้ประกอบการบอกว่าเมื่อประมาณ100
ผู้รับสัญญา
ปีก่อนเคยมีชุมชนอาศัยอยู่บนเกาะราบประมาณ 50-60 ครัวเรือนยึดอาชีพปลูกมะพร้าวแล้วก็ส่งขายที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแต่ว่าต่อมาเกิดด้วงมะพร้าวระบาดก็เลยทำให้ชาวบ้านอพยพไปอยู่ที่เกาะสมุยแล้วก็เกาะแตนซึ่งก็มีความเจริญแต่ว่ายังคงเก็บรักษาที่ดินเอาไว้แล้วก็ยื่นขอเอกสารสิทธิ์ค่ะ
เกาะราบเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีชุมชนอยู่50-60กว่าครัวเรือน100กว่าปีที่แล้ว แล้วปลูกมะพร้าวขายอาชีพหลักของเกาะราบเนี่ยคือทำมะพร้าวปลูกมะพร้าวขายส่งไปขายปากพนังโดยไม่ใช้เรือยนต์โดยเป็นเรือใบ แล้วพอด้วงมะพร้าว มากินมะพร้าวเพราะมะพร้าวตายหมด คนก็อพยพไปเกาะสมุยเกาะแตนแต่ที่ดินเนี่ยเขายังเก็บไว้ทำกินปลูกพืชผักบ้างเล็กน้อยครับ
การตรวจสอบเบื้องต้นครับปปป.เตรียมเรียกผู้เกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงผู้ครอบครองเอกสารสิทธิ์เข้าให้ข้อมูลครับถ้าพบว่าการออกเอกสารสิทธิ์ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็จะยึดกลับคืนมาเป็นของรัฐครับ
บางอันบางแปลง เป็นที่ ที่ยังเป็นของรัฐอยู่ ถ้าเราตรวจสอบพิสูจน์ได้ขนาดนั้น ในส่วนอุทยานก็จะ เอากลับคืนมาเพื่อประกาศนะครับ ซึ่งก็มีเงื่อนไขในการกันเขต เดิมก็กันไว้ 185 ครับ ซึ่งตอนนี้มาเป็น 300 กว่าไร่
สำหรับเกาะราบอยู่ระหว่างเตรียมประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้แต่กลับพบข้อสงสัยเรื่องที่ดินเดิมถูกกันออก 185 ไร่และยังมีเอกสารที่ดินอีกกว่า 300 ไร่ที่ออกเอกสารสิทธิ์แม้ว่าการตรวจสอบเบื้องต้นจะมีการยืนยันว่าเป็นการออกเอกสารโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าทางปปป.เตรียมตรวจสอบย้อนหลังกลับไปที่สค1และนส3รวมไปถึงจะขอภาพถ่ายทางอากาศตั้งแต่ปี 2498 นำมาเปรียบเทียบเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงค่ะ